เชื้อโรคที่บริเวณรากฟันมันสามารถที่กระจายไปตำแหน่งอื่นๆได้นะบางคนก็กระจายเข้าไปที่ลิ้นหัวใจก็มีกระจายไปที่กระดูกก็มีอย่างในรายนี้กระจายเข้าไปใน ช่องของเยื่อหุ้มปอด แต่ตัวคนไข้เองเนี่ย เขาไม่รู้เลยว่าเขามีปัญหาที่ฟันหรือรากฟัน
คือรู้ว่ามีฟันผุนะครับแต่ว่าไม่เคยปวดไม่เคยอักเสบ ไม่เคยมีหนอง ตกใจครับเพราะว่าตอนแรกอาจารย์ก็แนะนำครับว่า ต้องดูในช่องปากเพราะอาจารย์บอกทีแรกพอ ตั้งคำหาทีแรกเลยอาจารย์ก็เริ่มสงสัยแล้วครับว่าผมไม่มีอาการอย่างอื่น
รู้ว่ามันต้องมาจากฟันแน่เพราะเราดูจากเชื้อแบคทีเรีย ที่ดูดมาจากหนองในช่องเยื่อหุ้มปอดแต่แบคทีเรียตัวเนี้ยส่วนใหญ่มันมาจากฟัน
อาการเริ่มแรกคือมีไอและมีเสมหะ แล้วเวลาไอมีแน่น หน้าอกข้างขวาไอเยอะไหมก็คือ ไม่ถึงขนาดแบบถี่มากนะครับแต่ก็เป็นระยะระยะตอนที่เริ่มจะมีเสมหะแล้วนะครับมันเริ่มบอกการประมาณอาทิตย์หนึ่งครับที่เริ่มจะถี่ แล้วก็ตัดสินใจมาหาอาจารย์นะครับตกใจครับตกใจครับเพราะว่าตอนแรกอาจารย์ก็แนะนำครับว่า ต้องดูในช่องปากอะไรเงี้ยผมก็ คือไม่มีความรู้ตรงด้านนี้นะครับไม่มีความรู้เลยก็ยังงงอยู่เพราะอาจารย์บอกทีแรกพอตั้งคำหาทีแรกเลยอาจารย์ก็เริ่มสงสัยแล้วครับว่าผมไม่มีอาการอย่างอื่นก็ย้อนหลังไปคือไม่มีสูบบุหรี่ไม่กินเหล้าอะไรไม่มีโรคประจำตัว
เชื้อโรคที่บริเวณรากฟันมันสามารถที่กระจายไปตำแหน่งอื่นๆได้นะบางคนก็กระจายเข้าไปที่ลิ้นหัวใจก็มีกระจายไปที่กระดูกก็มีอย่างในรายนี้กระจายเข้าไปใน ช่องของเยื่อหุ้มปอดนะครับ แล้วก็คงสะสมมานานทำให้มีอาการนะแต่ตัวคนไข้เองเนี่ย เขาไม่รู้เลยว่าเขามีปัญหา ที่ฟันหรือรากฟัน อันหนึ่งเขาไม่ได้ไปหาหมอฟัน เป็นเวลาหลายปีแล้วโดยเฉพาะยิ่งช่วงที่มีโควิดเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากจะไปหาหมอฟันไม่อยากมาในสถานพยาบาลที่มีคนเยอะๆไม่อยากเวลาไปเจอหมอฟันต้องเอาหน้ากากลงก็กลัวจะติดเชื้อโควิดเพราะฉะนั้นก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้มา ตรวจ เรื่องฟันเลย เป็นเวลานาน ก็คือถ้ามันมีเชื้อโรคนะติดเชื้อนะติดเชื้อบริเวณรากฟันมันก็กระจายได้ที่บอกแล้วนอกจากกระจายเข้าไปกระแสเลือดแล้ว บางคนเนี่ยเชื้อโรคมันก็ลงไปในช่องปาก ลงไปในปอดนะทำให้เกิดเป็นฝีในปอดได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันติดเชื้อได้หลายแบบ แปลกนะที่เขาเป็นโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาฟันผุแล้วไม่รู้เลยว่ามีติดเชื้อในบริเวณรากฟัน คือเขาคงเป็นแบบเรื้อรังอ่ะ เป็นมานานเป็นเดือนๆแล้วนะโดยที่ มันไม่แสดงอาการหมอเวลาตรวจเขานะก็ถามเขาแต่วันที่หนึ่งเลยว่าคุณมีปัญหาเรื่องฟันไหมนะเขาบอกไม่มีเจ็บเหงือกไหมไม่มี แต่ที่หมอรู้ว่ามันต้องมาจากฟันแน่เพราะเราดูจากเชื้อแบคทีเรีย ที่ดูดมาจากหนองในช่องเยื่อหุ้มปอดและแบคทีเรียตัวเนี้ยส่วนใหญ่มันมาจากฟัน ก็เลย พอทราบชื่อแบคทีเรียปั๊บก็เลยส่งไปให้ทันตแพทย์ ทันตแพทย์ก็ตรวจดูแล้วก็เอ็กซเรย์ของฟันก็จะเห็นว่ามีคล้ายๆเป็นฝีหนองบริเวณรากฟันตั้งหลายซี่ ต้องถอนฟันทั้งหมด9ซี่ คือคนที่เขาไม่มีอาการเลยแต่ที่เขามาเรื่องปอดเวลาไอแล้วเจ็บหน้าอกข้างขวา ไอแล้วก็มีเสมหะสีเขียวเล็กน้อยแล้วก็มีไข้ เป็นเวลา1 สัปดาห์เขามาด้วยเรื่องปอดเขาไม่ได้บ่นเรื่องฟันเลย แต่เรามารู้ทีหลังว่าโอ้มันต้องมาจากฟันแน่เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราไปรักษาเรื่องฟันนะมันก็กลับมาเป็นอีกคือคนเราต้อง ดูแลสุขภาพช่องปากและฟันต้องไปหาหมอฟันทุกปีถึงแม้จะไม่มีอาการก็ตามนะครับแต่ถ้ามีอาการต้องรีบไปทันทีนะครับเพราะปล่อยไว้เนี่ยมันจะ ส่งผลลามไปที่อวัยวะต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้น ต้องอย่าประมาทเรื่องนี้ครับ